สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะมาพูดเรื่องแปลก ที่ทุกคนเนี่ยหาดูได้ยากแน่เลยนะครับหนึ่งในล้านตัวอาจจะมีแค่ตัวเดียวลักษณะนี้นะครับนั่นก็คือ ผมมีแมวอยู่2ตัวตัวผู้กับตัวเมียแล้วทีเนี้ยตัวเมียเนี่ยมันคลอดลูกอยู่ในรถแห่แล้วก็ผมก็ไม่รู้นะครับก็พาเอารถแห่ไปรับงานอยู่ไกลๆเลยปรากฏว่าเสียงมันดังมันก็กระโจนออกไปหมดเลยนะครับแล้วลูกมันก็มีเดาว่าน่าจะมี2ตัวคือออกไปกับแม่1ตัวแล้วก็เหลือไว้1ตัวแล้วก็กลับมาบ้านปรากฏว่าพ่อมันที่อยู่บ้านเนี่ยก็ไม่เห็นแม่นะครับคิดถึงแม่มันมากแล้วก็เห็นลูกมีลูกตัวหนึ่งผมก็เลยเอาออกมาปรากฏว่ามันสงสารลูกมันมันก็เลยต้องเลี้ยงลูกครับนี่คือแมวตัวผู้เลี้ยงลูกแล้วมันก็เอานมให้กินด้วยเดี๋ยวมาดูนะครับไปดูว่าแมวตัวผู้มันเลี้ยงลูกยังไงนะครับเนี่ยเอาไว้ใส่ลัง นี่ครับ เดี๋ยวให้อย่าขึ้นมาจะให้ดูว่าให้ลูกกินนมอยู่ ให้ลูกกินนมนี่ครับ ลูกกำลังกินนมอยู่ สงสารมากเลยนะครับนะแต่ว่ามันเป็นแมวที่น่ารักมากครับเป็นแมวยักษ์นะคือเป็นแมวตัวใหญ่มากอะ คือเอาแมวบ้านเนี่ยก็คือ แมวที่มาอยู่กับผมเป็นแมวป่านะครับนะเป็นแมวที่ใหญ่ที่สุดของแมวนั่นแหละ ดูนะครับนี่มันอยู่ในรังนะอยู่ในรังกระดาษ แต่รังบักใหญ่นะแต่ตัวมันก็ยังโผล่ขึ้นมาเห็นไหมครับแมวใหญ่จริงๆนี่ครับ น่าสงสารนะครับ คือคาดเดาว่ามันน่าจะเป็นพ่อนะแหละเพราะมันอยู่ด้วยกัน2ตัวคือเป็นแมวป่าทั้ง2ตัวนะครับที่มาอยู่กับผม นะแล้วทีเนี้ย ก็เห็นมันคลอเคลียร์กันอะมากินข้าวเนี่ยผมก็ต้องซื้อหัวอาหารมาให้มันกิน นะ ปกติไม่ ค่อยได้เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนะครับนะเพราะ ก็คือ มันมาอยู่เองก็เป็นคนสงสารก็เลยต้องเลี้ยงนะครับนะปกติไม่ค่อยได้เลี้ยง นี่ครับ อ่ะดูด้วยกันเนี่ยมันกำลังกินนมอยู่ โอ้โหกินนมแบบ อันนี้ของจริงนะครับผมไม่ได้พูดเล่นนะอ่ะหลักฐานขอหลักฐานหน่อยนะให้มีโชคตั้งชื่อมันว่ามีโชคมีโชคออกมาอยากดูนมว่าลูกกินนมมันถ้าลูกกินนมจริงเนาะมีโชคเนาะมันก็อุ๊ยนั่นมันดูดเงี้ยมๆอยู่นะนั่นๆๆเห็นไหมทุกคน เห็นได้ไหมแมวตัวสีดำอ่ะ โอ้ยแมวยังรู้จักเลี้ยงลูกนะ สุดยอดนะนี่แมวตัวผู้ด้วยนะเอาขออนุญาตหน่อยนะ มาออกมาออกมาอยากให้เขาดูว่า ลูกมันกินนมจริงไหมเดี๋ยวเขาไม่เชื่อกันอ่ะ แมวตัวผู้ที่ไหนจะเลี้ยงลูกแล้วจะเอาลูกเอานมเอาดูดใหญ่เลย มาออกมาเถอะมาออกมา ออกมาให้เขาดูหน่อย น่า อุ้ยไม่ให้ดูกัน <laughs> ทุกคน เนี่ยนม มันมีรอยเนี่ยนั่นเห็นไหมตรงนั้นอะ <laughs> ทุกคนเห็นกับผมใช่ไหมเนี่ยหลักฐานเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมนี่ โลนแล้วเนี่ยเดี๋ยวไม่เชื่ออีกว่าเป็นแมวตัวเนี่ย มันเป็นแมวตัวผู้นะเนี่ยครับนี่มีไข่ด้วยนี่ไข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 ่ ไข่มันอยู่ไหนนี่สองไข่นี่ นี่ <laughs> เอาแมวกิน <laughs> น่ารักครับน่ารัก โอ้โหนอนเนี่ยเอาลังมาเล็กๆมันก็ยังมุดเข้าไปเพื่อที่จะให้ลูกกินนม สุดยอด นี่คือความเหลือเชื่อนะอัศจรรย์นะครับที่ หนึ่งในล้านตัวเท่านั้นที่จะเห็นแมวตัวผู้เลี้ยงลูกนะครับนะแล้วลูกกินนมใหญ่เลย น่ารักจริงครับ โอ้โหใครเห็นคลิปนี้ถ้าชอบใจนะครับเกี่ยวกับความรักความอบอุ่นเนาะของ พ่อแม่ที่ให้กับลูกนะครับ ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยว จะทำคลิปดีๆออกมาให้ดูเยอะๆนะครับขอบคุณมากครับ พอแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับ วันนี้นะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ